สำหรับใครที่จะเติมเกม PokemonUnite ในราคาถูกนะครับ ก็แนะนำกันไปเลยกันละกันนะครับ กับร้าน Junebiko shop ร้านนี้นะครับ สะดวกรวดเร็วแล้วก็รับประกันความปลอดภัย ID ของลูกค้าด้วยนะครับ ด้วยเครดิตรับเติมเกมมากว่า 2 ปี ยอดเติมร้านนี้นะครับ หลักแสนทุกวัน และนอกจากเกม PokemonUnite แล้วนะครับ ร้านนี้ยังรับเติมเกมมือถือต่างๆ อีกมากมายด้วยนะครับ ติดต่อเติมเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิป คิดจะเติมเกม คิดถึงร้าน Junebiko shop นะจ๊ะ Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม PokemonUnite พวกนายเห็นอะไรหรือเปล่า พรุ่งนี้ฉันก็จะได้จัดตัวใหม่กันแล้วนะ กับ Cinderace นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ขอบอกว่าโหดมากนะครับ ก็กะว่าจะลองเล่นดูเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้เจอจนหัวร้อนละครับตัวนี้ไหนๆก็ไหนๆละก็สุ่มโชว์ให้ดูเลยกันละกัน ขอให้ได้แฟชั่นที่แบบเท่ๆนะ อะไรก็ได้อะแต่ขอให้เท่อะไป โอ้โหอาจจะแสบตาหน่อย จัดไปกับรองเท้า high top sneaker สีแดงไปเลยกันละกัน ในเมื่อพรุ่งนี้ฉันก็จะได้รับกับ Cinderace แล้วนะครับ วันนี้ฉันก็เลยมาทำคลิปวิธีการเล่นการ combo รวมถึงการออกของไอเทมต่างๆนะครับ วันนี้ขอยกตัวอย่างมา 2 ตัวกันละกันนะครับ กับ Gardevoir นะครับ แล้วก็ Cinderace นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า skill ต่างๆ ของเจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่โปเกมอนตัว Gardevoir กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นโปเกมอนสาย attacker นะครับ ที่ออกแบบมาให้ทำ damage ได้อย่างรุนแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเปราะบางอย่างที่สุดเลยนะครับ หากโดนเข้าประชิดตัวเนี่ยหรือโดนเปิดก่อนเนี่ยนะครับ แทบจะเอาตัวรอดไม่ได้เลยนะครับ แต่กลับกันนะฮะ ถ้าได้เปิด fight รวม move ใส่โปเกมอนอีกฝ่ายก่อนนะครับ ก็ยากที่ศัตรูจะรอดหนีไปได้นะครับสำหรับเลนที่เหมาะแก่ตัวเขานะครับ ก็ขอแนะนำให้ยืนเลนบนเป็นหลักเลยกันละกันนะครับ เพราะว่าเลนล่างเนี่ยนะครับ เวลาอีกฝ่ายเดินมาเก็บเต่าเนี่ยเราอาจจะตกเป็นของหวานของทีมฝั่งนู้นก็ได้นะครับ การยืนเลนบนนะครับทำให้เราฟาร์มเลเวลได้อย่างไม่ยากเย็นเกินไป ช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับ damage ของเรายังไม่โหดให้พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะไปก่อนนะครับ ส่วนไอเทมที่สวมใส่ให้แก่ตัว Gardevoir นะครับก็ขอยกตัวอย่าง 3 ชิ้นนี้กันละกันนะครับ ก็จะมี Shell Bell Wise Glass จบท้ายด้วย Energy Amplifier นะครับ ซึ่ง Shell Bell กับ Wise Glass เนี่ยนะครับ2 Held Item สำคัญที่ควรมีติดตัวไว้เลยนะครับ เพราะว่าเพิ่มค่า Special Attack ได้โดยตรงนะครับ ยิ่งเราเป็นตัว Attacker อยู่แล้วนะครับ การที่จะทำ damage สูงๆฆ่าศัตรูได้ในพริบตาเลยนะครับ จะช่วยกดดันอีกฝ่ายได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ส่วน Energy Amplifier นะครับ จะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม damage ของเราได้อย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับ หลังจากการใช้ Unite Move นะครับ ส่วน Battle Item นะครับ ก็ต้องชิ้นนี้เลยครับ Eject Button นะครับ เพื่อการเอาชีวิตรอดตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเลยทีเดียวนะครับ พกติดตัวไว้เสมอ ถ้าอีกฝ่ายเปิด fight ในตอนที่เรายังไม่พร้อมนะครับ ก็ใช้ item นี้พุ่งหนีออกไปก่อนได้นะฮะ เรามาดู skill ของเจ้า Gardevoir กันดีกว่านะครับ ว่ามันมี skill อะไรบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการ combo เนี่ยมัน combo ยังไงนะฮะก็จะยกตัวอย่างมาสัก2 combo ก็แล้วกันนะครับ มาดูที่การโจมตีปกติกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ซึ่งการโจมตีแบบปกตินั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นการโจมตีแบบระยะไกลนะครับ เมื่อโจมตีครั้งที่ 3 จะทำ damage เป็นวงกว้างด้วยนะครับ พร้อมทั้งลด SP Def ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะฮะ เรามาดูที่ skill แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ กับ skill Teleport นะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับ พอใช้แล้วเนี่ย มันจะ warp ไปยังจุดที่เลือกในระยะของ skill นะครับ เมื่อ warp ไปแล้วนะครับ จะเพิ่ม damage การโจมตีแบบปกติครั้งแรกด้วยนะครับ ต่อมานะครับ skill Confusion นะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับจะปล่อยพลังจิตโจมตีเป็นเส้นตรงนะครับ และ skill ที่ฉันอัพอยู่นี่ก็คือ skill ใน combo แรกนั่นเองนะครับ ก็จะมี Psychic นะครับ Psyshock เรามาดู skill ของ Psyshock กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับจะปล่อยพลังจิตทำ damage ใส่พื้นที่ที่เลือก 3 ครั้งนะครับ ซึ่ง cooldown ของท่านี้นะครับจะลดลงตามจำนวนครั้งที่ Psyshock ทำ damage โดนโปเกมอนของฝั่งตรงข้ามนะฮะ skill ต่อมานะครับเป็น skill Psychic นะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับจะทำ damage เป็นเส้นตรงนะครับ พร้อมทั้งลด Movement Speed ลงชั่วขณะหนึ่งด้วยนะฮะ ทีนี้เรามาดู ulti ของเจ้า Gardevoir กันดีกว่านะครับ ว่ามันรุนแรงแค่ไหนนะครับ ulti ของเขานะครับคือ Fairy Singularity นะครับ ก็จะสร้าง Warp Space นะครับบนพื้นที่เป้าหมายพร้อมกับดูดโปเกมอนเข้ามาหาจุดศูนย์กลางแล้วก็ทำ damage อย่างต่อเนื่อง ระหว่างที่ Warp Space แสดงผลนะครับ ก็จะสร้าง Warp Space บนพื้นที่เป้าหมาย พร้อมกับดูดโปเกมอนศัตรูเข้ามาหาจุดศูนย์กลางนะครับ พร้อมกับทำ damage อย่างต่อเนื่อง ระหว่างที่ Warp Space แสดงผลนั่นเองนะครับและหลังจาก Warp Space แสดงผลเสร็จมันก็จะหายไป พร้อมทั้งผลักโปเกมอนศัตรูออกไปแล้วก็ทำ damage อีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ ส่วนวิธีการ combo นะครับ Psyshock กับ Psychic นะครับทั้งสองท่านี้นะครับจะทำ damage เป็นวงกว้าง แล้วก็มีความรุนแรงที่สูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เหมาะกับจังหวะ teamfight ที่มีฝ่ายตรงข้าม 2-3 คนขึ้นไปนะครับ เอาไปเล่นคนเดียวเนี่ยคงจะไม่สนุกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า combo นี้นะครับจะฆ่าอีกฝ่ายได้ไม่เด็ดขาดเหมือนอีกสายหนึ่งนะครับ เรามาดู combo นี้ก่อนเลยดีกว่า เราจะใส่อันนี้ไปก่อนก็ได้ครับ Psychic นะครับเพื่อจะลด move speed ของศัตรูนะครับนี่ครับแล้วต่อด้วย Psyshock นะครับปึ้งปึ้งปึ้งนะครับ ทีนี้มาดู combo อีกแบบหนึ่งกันบ้างดีกว่านะครับ ก็อัพ skill ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมี Future Sight นะครับกับ Moon Blast นั่นเองนะครับ ซึ่งการ combo นี้นะครับจะเน้นเก็บเป้าหมายเดี่ยวนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นสายการเล่นที่ยอดฮิตกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเป็นคนเล่นเกมสไตล์ e-sport นะครับ ก็แนะนำกับสายนี้เลยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ การเล่นตัวนี้ต้องอ่าน map ให้คล่องด้วยนะครับ ถ้าใน map เนี่ยเรามองไม่เห็นอีกฝ่ายเลยนะครับ ต้องรีบถอยทันทีนะครับ เพราะว่าเวลา Gardevoir เนี่ยนะครับโดนเปิด fight ก่อนก็ว่าแย่แล้ว แต่ถ้าโดนรุมแบบไม่มีเพื่อนช่วยนะครับ คือตายแน่นอนแทบจะ 100%เลยทีเดียวนะครับ ต้องท่องไว้เสมอว่าตัวนี้นะครับต้องยืนกด skill ใส่ฝั่งศัตรูจากจุดที่ปลอดภัยเท่านั้นนะฮะอย่ายืนในจุดเสี่ยง หรือแบบยืนแลกวัดดวงเด็ดขาดนะครับ เรามาดู skill แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับกับ Future Sight นะครับซึ่ง skill นี้นะครับจะสร้างระเบิดพลังจิตบนพื้นที่ที่เลือก แต่ skill นี้นะครับจะหน่วงเวลาเล็กน้อย เมื่อพลังจิตระเบิดแล้วนะครับจะทำ damage ใส่โปเกมอนของฝั่งศัตรูนะครับพร้อมทั้งลด movement speed ลงชั่วขณะหนึ่งด้วยนะครับ อีก skill หนึ่งนะครับนั่นก็คือ Moon Blast นั่นเองนะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับก็จะปล่อยพลังจิตออกมาพร้อมกับพุ่งไปข้างหลังนั่นเองนะครับ เมื่อโดนฝั่งศัตรูเนี่ยนะครับจะทำ damage เป็นรูปทรงกรวยนะครับ และทำให้โปเกมอนฝั่งศัตรูนะครับที่อยู่ใกล้เจ้าตัว Gardevoir เนี่ยนะครับไม่สามารถทำอะไรได้ชั่วขณะหนึ่งด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราอัพสุดแล้วนะครับ skill นี้ก็จะสร้างโล่ให้กับตัวมันเองได้ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการ combo นะครับก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ก็แล้วกันนะครับ เราอาจจะใส่ Future Sight ไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะลด Movement Speed ของเขานะครับ แล้วก็ยิงอันนี้อัดเข้าไปนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ หรือจะ Moonblast ยิงไปก่อนนะครับ แล้วก็ Future Sight ลงอีกทีหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ก็แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูเจ้า Cinderace กันต่อเลยดีกว่านะครับ ซึ่งโปเกมอนตัวนี้นะครับเป็นตัวละครสาย Attacker นะครับทำ damage ได้ดีในช่วงท้ายเกมนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยจะเปราะบางในช่วงต้นเกมนะครับ ผู้เล่นเนี่ยต้องคอยประคองตอนร่าง 1 ร่าง2เนี่ยนะครับไม่ให้ตายบ่อยจนเกินไป พอ EVO ร่างสุดยอดได้แล้วนะครับจะยิงแรงมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้จัดว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่โหดในช่วง late game นะครับถ้าได้เปิดท่าก่อนเนี่ยนะครับ ยากที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะรอดไปได้นะฮะโดยวิธีการเล่นนั้นนะครับช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับเลเวล 1-6 ห้ามเดินลึกเกินไปเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าในช่วงร่าง 1 ร่าง 2 เนี่ยนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถตกเป็นเหยื่อของโปเกมอนได้แทบทุกตัวเลยนะฮะต้องพยายามประคองจังหวะการเล่นให้ดีนะครับ ต้องให้เราเนี่ยปลอดภัยเข้าไว้นะฮะยิ่งเราเลเวล 7 ได้เร็วเท่าไหร่นะครับยิ่งช่วยเพิ่มโอกาสชนะให้กับทีมของเรามากขึ้นเท่านั้นนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้ ก็จะได้รับฟรีด้วยนะครับจากการ login ในวันที่ 8 นั่นเองนะฮะก็ลองไปเล่นกันดูก็แล้วกันนะครับขอบอกว่าโหดจัดๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับส่วนไอเทมที่จะใส่ให้กับ Cinderace นะครับก็ขอยกตัวอย่างมาเป็น 3 ชิ้นนี้ก็แล้วกันนะครับก็จะมี Scope Lens นะครับ Focus Band แล้วก็ Muscle Band นะครับก็จะเน้นในเรื่องของการโจมตีเป็นหลักเลยนะครับ โดยเจ้าชิ้นของ Muscle Band เนี่ยนะครับจะเพิ่ม Attack แล้วก็ Attack Speed ด้วยนะครับ แล้วก็ทำ damage เพิ่มจาก HP ที่เหลือของศัตรูด้วยนะฮะ ส่วน Scope Lens นะครับก็จะเพิ่ม damage เมื่อโจมตีติด Critical นะครับ โดยรวมไปถึงเพิ่ม Critical Hit Rate ด้วยนะครับ จบท้ายด้วย Focus Band นะครับซึ่งชิ้นนี้ก็จะเพิ่ม Def 30 แล้วก็ SP Def 30 นะครับ แล้วก็มีฟื้นเลือดด้วยนะครับทำให้เราตายยากยิ่งขึ้นเข้าอีกนะครับ ส่วน Battle Item นะครับ ก็จัดเป็นชิ้นเดิมก็แล้วกันนะครับ กับ Eject Button นะครับ ซึ่งถือว่าจำเป็นมากสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะว่าเอาไว้หนีได้ในช่วงแรกนะครับ ซึ่งเจ้าชิ้นนี้เนี่ยแหละนะครับ จะทำให้เราเนี่ยตายได้น้อยลงนะครับ ส่วนถ้าเกิดในช่วง late game เมื่อไหร่นะครับ เราอาจจะเอาชิ้นนี้เนี่ยปรับมาใช้ในการโดดหาไล่ฆ่าอีกฝั่งหนึ่งแทนนะครับ ทีนี้เรามาดู skill ของเจ้า Cinderace กันมั่งนะครับ ว่าเขามี skill อะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยการโจมตีแบบปกติกันก่อนเลยกันละกันนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีในระยะไกลนะครับ เมื่อโจมตีครั้งที่ 3 ก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ skill แรกนะครับจะเป็น skill Ember นะครับซึ่ง skill นี้นะครับจะปล่อยไฟเพื่อทำ damage ใส่โปเกมอนฝั่งตรงข้ามนะครับทำให้ติดสถานะ burn แล้วก็ถูกลดพลังโจมตีลงชั่วขณะหนึ่งด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็น skill Low Sweep นั่นเองนะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับจะสไลด์พุ่งไปทางด้านหน้านะครับ พร้อมกับทำ damage ใส่โปเกมอนฝั่งตรงข้ามด้วยนะฮะ และ combo แรกนะครับ ก็ขอให้อัพ skill ตามนี้เลยนะฮะ ก็จะมี Pyro Ball นะครับกับ Fence นั่นเองนะครับ skill Pyro Ball นะครับ ก็จะเตะบอลไฟใส่พื้นที่เป้าหมายนะครับ พร้อมกับทำ damage ใส่โปเกมอนศัตรูทั้งหมดในรัศมีของ skill นี้นะครับ แล้วก็ยังทำให้ติดสถานะ burn ชั่วขณะหนึ่งด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็น skill Fence นะครับผมซึ่ง skill นี้นะครับจะเพิ่ม Movement Speed ให้กับเจ้า Cinderace นั่นเองนะครับ เมื่อใช้ skill นี้แล้วนะครับ จะไม่รับ damage ใดๆ ชั่วขณะหนึ่งด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็เป็นอมตะแป๊บหนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วน ulti ของเขานะครับก็คือ Blazing Bicycle Kick นะครับ ก็จะสร้างลูกบอลไฟขนาดยักษ์นะครับเตะไปยังพื้นที่เป้าหมายพร้อมกับทำ damage ใส่โปเกมอนทุกตัวที่อยู่ในรัศมีของ skill นี้นะครับ รวมทั้งยังเพิ่ม Movement Speed ให้กับเจ้า Cinderace ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูการ combo กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งการ combo แบบนี้เนี่ยนะครับ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ แล้วแถมยังเสี่ยงน้อยอีกด้วยนะครับ โดยเจ้า skill Pyro Ball เนี่ยนะครับ สามารถใช้กดเลือดศัตรูให้ลดลงเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น damage แล้วก็แถมติดสถานะ burn ได้ด้วยนะครับ ในจังหวะปิดฉากเนี่ยให้กด skill Feint นะครับวิ่งเข้าใส่แล้วก็เตะอัดอีกฝ่ายจนกว่าจะตายได้เลยนะครับ เพราะว่า skill Feint เนี่ยนะครับเราจะเป็นอมตะอยู่แล้วนะครับ แนะนำให้กดตอนเลือดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่าจะเอา damage เพิ่มเติมจาก skill ติดตัวด้วยนะครับ ซึ่งเวลาเรา combo นะครับเราก็อาจจะใช้ Pyro Ball นะครับกดดันอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ พอเลือดศัตรูเนี่ยลดลงใกล้จะตายแล้วใช่ไหมครับเราก็ใช้ skill Feint เนี่ยแหละครับวิ่งเข้าไปแล้วก็เตะอัดอีกฝ่ายได้เลยนะครับจนกว่าจะตายนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดู combo ที่ 2 กันบ้างดีกว่านะครับ โดยการ combo นี้นะครับ skill ก็จะมี Blaze Kick นะครับกับ Flame Charge นั่นเองนะครับ skill Blaze Kick นะครับก็จะใช้ลูกเตะไฟโจมตีโปเกมอนของฝั่งศัตรูนะครับ ซึ่งการโจมตีของท่านี้นะครับจะติดคีแบบ 100% เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทำให้ติดสถานะ burn ชั่วขณะหนึ่งด้วย skill ต่อมานะครับเป็น skill Flame Charge นะครับก็จะพุ่งตัวไปตามทิศทางที่เลือกนะครับ พร้อมกับทำ damage ใส่ศัตรูทุกตัวที่โดนนะครับ ซึ่งการ combo แบบนี้นะครับแรงไล่ฆ่าสนุกด้วยนะครับ แต่ว่าเสี่ยงตายมากๆเลยทีเดียวนะครับ เป็นสายที่แบบว่าบวกแบบไม่แคร์ใครนั่นเองนะครับบอกกับคนที่ชอบแบบคุกวงในนะครับ fight สนุกแต่ว่าเสี่ยงตายนะครับ combo ง่ายๆครับ เปิดด้วย Flame Charge เพื่อที่จะทำ damage ใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะโจมตีแบบปกติให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ หาก damage เราเหนือกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ จนอีกฝ่ายแบบวิ่งหนีนะครับ สามารถใช้ skill Blaze Kick เพื่อไล่ฆ่าต่อได้ทันทีนะครับ การเล่น Cinderace นะครับควรเข้า fight ในจังหวะที่2นะครับ นั่นก็คือให้ปะทะไปก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยออกมาไล่เก็บตัวบางๆของฝ่ายตรงข้ามให้ตายไปทีละตัวนะครับ หลังจาก fight เสร็จแล้วนะครับ เจ้า Cinderace นี่แหละนะครับ ยังเป็นตัวตามไล่ฝ่ายตรงข้ามหลังจบ fight ได้ด้วย เพราะว่าเจ้า Cinderace เนี่ยนะครับมีท่า Unite Move ที่ระยะค่อนข้างที่จะไกลครับ เก็บฝั่งตรงข้ามในระยะไกลได้แบบสบายเลยทีเดียวนะครับ combo นะครับ Flame Charge แล้วก็ Blaze Kick นะครับมันก็จะดีดตัวออกมาอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ หลังจากที่ฝั่งตรงข้ามวิ่งหนี เราก็ยังสามารถใช้ Unite Move เนี่ยแหละครับ ตามเก็บได้อีก นี่ครับ แบบนี้ครับการ combo แบบที่ 2 นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการเล่นการ combo รวมไปถึงการออก item ต่างๆนะครับ ของเจ้า Cinderace แล้วก็ Gardevoir นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับ ใครที่เล่นแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะฮะ หรือคนที่คิดค้นท่า combo ใหม่ๆ ก็เม้นต์มาบอกกันด้วยนะครับฉันก็อาจจะเอาไปลองบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปละ